สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีเยอะอย่างเดียวค่ะพี่น้องสภาพมานึ่งปลาตำแจ่วค่ะแจ่วมะเขือเทศเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ปลานี่หนูก็มักไว้แล้วค่ะพี่น้องตะไคร้กระเทียมพริกไทยค่ะใส่เกลือล้างทำความสะอาดอย่างดีค่ะพี่น้องส่วนผักเนาะค่ะมื้อนี้ผักมีบ่หลายนะคะพี่น้องก็จะมีบักเขือเปราะค่ะกวางตุ้งแล้วก็กะหล่ำปีผักกาดขาวค่ะอย่างละนิดละหน่อยค่ะพี่น้องมื้อนี้เอามานึ่งเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยหนูสุภาพมานึ่งปลาก่อนค่ะพี่น้อง นึ่งปลาหนูก็จะเอาตะไคร้ห้องก้นก็ค่ะ แล้วก็ ผักอีตูค่ะพี่น้อง ห้องลงไป ห้องจะเครื่องหนึ่งก่อนค่ะ แล้วก็ เอาปลา วางลงไปเลยค่ะ วางทางนะคะ เพราะว่าหนูตั้งน้ำห่อนแล้วด้วยค่ะพี่น้องค่อยค่อยได้ใส่ปลาลงไปถ้าน้ำบ่ห่อนเฮาใส่ปลาลงไปเลยแล้วมันสิคาวค่ะพี่น้องตั้งน้ำให้เดือดก่อนเดือดจะจัดก่อนค่อยใส่ปลา นะคะสำหรับความรู้สึกของหนูนะคะ แล้วก็หนูก็จะตามด้วยมะเขือ หนูเป็นคนที่แบบว่าหมักมะเขือหนึ่งหรือมะเขือต้มมากมากพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยกะหล่ำปีผักที่ซุปยากๆนะคะหนูจะใส่ลงไปก่อน ค่ะ ค่ะหนึ่งปลาซุปจะข้าวหนึ่งค่ะพี่น้องหนูก็ค่อยจะใส่ผักที่เหลือก็คือกวางตุ้งกับผักกาดขาวค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวค่อยใส่ลงไปค่ะแล้วช่วงที่หนึ่งปลานี่หนูสุภาพมาขั่วบักพริกตำแจ่วบักเขือเทศกันค่ะพี่น้อง ส่วนแจ่วบักเขือเทศนะคะพี่น้องก็มักไผมักมันสไตล์ไผสไตล์มันนะคะพี่น้องของหนูก็จะมีพริกสดค่ะหอมกระเทียมนะคะพี่น้องแล้วก็บักเขือเทศนี่หนูสุขัวที่หลังค่ะนี่ค่ะ บักเขือเทศสีดาสี่หาหน่วยค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นหนูก็สกัวบักพริกให้สุกเหลืองก่อนค่ะพี่น้องแล้วก็ค่อยตามด้วยบักเขือเทศค่ะ ที่จริงนี่นึ่งปลาด้วยค่ะพี่น้องกินกับแจ่วบักขามกระแสบด้วยค่ะบักขามเปียกด้วยค่ะพี่น้องลองมึงด้วยค่ะหนูเคยเฮ็ดอยู่คลิปเก่าๆค่ะเอาบักขามเปียกมาตำใส่กับบักพริกแห้งด้วยค่ะพี่น้องแล้วก็ขั่วหอมกระเทียมนี่แหละแซ่บคือกันค่ะสดออกสมๆไม่รวยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูสุขัวบักพริกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขามาเบิ่งอีกรอบนึงจ้า พอขั่วหอมกระเทียมพริกเริ่มสุกค่ะพี่น้องเอาบักเขือเทศใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะข้าวกับขั่วบักเขือเทศให้สุกค่ะพี่น้องการที่ข้าวขั่วบักเขือเทศนะคะมันจะเฮ็ดให้มีกลิ่นหอมกว่าข้าวเอาไปต้มไปอีหยังนะคะพี่น้องขั่วไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะ นี่แหละค่ะ นี่จ้าพี่น้องเข้ากับสกัวซุปประมาณนี้นะคะหนูก็สภาพไว้ให้หายห่อนค่ะพี่น้องเข้าค่อยมาตำแจวนะคะในช่วงนี้หนูจะผ้าเอา ผักใส่ปลาหนึ่งที่เหลือค่ะพี่น้อง นี่ค่ะปลาหนึ่งได้พ่อ ผักหนึ่งอะค่ะพี่น้องหนูก็จะเอา ผักที่เหลือใส่นะคะ ซิเน้นผักด้วยค่ะพี่น้อง ปลาจามโตมันจะใส่ผักมันเต็มถาดเลยค่ะ นะคะ ผักกวางตุ้งนี่ หนูแนะนำว่าเอาไป แกงใส่ไก่กระแสบเลยค่ะพี่น้องใส่ไก่ใส่ตะไคร้นี่หนูเคยเห็นให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องอาจจะแนมมาเห็นเนาะค่ะเห็นสนิก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ผักกาดขาวลงไป ผัก ใส่ผักกาดขาวลงไปแล้วก็ตามด้วยผักอีตูที่เหลือ เอาละค่ะพี่น้องที่นี่ก็นึ่งไว้จนผักที่เฮาใส่ไปให้มันยุบเบิดค่ะพี่น้องก็ค่อยมาแต่งเขากินเนาะค่ะพี่น้องในส่วนนี้หนูสิพามาตำแจ่วบักเขือเทศค่ะเอาละจ้าพี่น้องหลังจากหนูคั่วบักพริกแล้วหายห่อนเนาะค่ะหนูก็สิพามาตำแจ่วบักเขือเทศขอบอกว่าแจ่วบักเขือเทศนี่ก็เป็นสไตล์ของหนูเนาะค่ะหนูก็สิตำแบบนี้ค่ะ <laughs> เฮ็ดอีหยังที่บ่คือไผแต่ว่ากินแล้วแซ่บพี่น้องทุกคนที่กินกับข้าวหนูนี่อ้วนท้วนสมบูรณ์บ่ซุคนเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่บักพริกลงไปมื้อนี้หนูเอาตำข้างเทิงบ่ได้เอาลงข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องอาจสิมืดแน่เนาะค่ะ นี่จ้ะ เป็นเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาง่ายๆค่ะพี่น้องจะกินย่ำได้เจริญอาหารค่ะค่ะแซ่บพี่น้อง เอาเนาะค่ะเดี๋ยวหนูขอตำบักพริกให้ละเอียดก่อนค่ะ เอาละค่ะพอตำละเอียดแล้วค่ะพี่น้องหนูก็จะเอามะเขือเทศใส่ลงไปมะเขือเทศมันจะมีน้ำเนาะค่ะพี่น้องอย่าสตำแห้งด้วยค่ะ มันสิกระเด็นค่ะ ความเปรี้ยวนี่หนูจะให้เป็นเปรี้ยวมะเขือเทศด้วยค่ะพี่น้องหนูจะบ่ใส่บักนาวหรืออย่างอื่นเพิ่มค่ะ นี่ค่ะ อืม แซ่บเด้พี่น้อง นี่ค่ะแล้วก็จะเติมชูรสค่ะขาดไม่ได้ค่ะพี่น้องชูรสนี่คือ ใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านิดนึง ที่เห็นเม็ดขาวๆคือเขาเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นใส่เวลาเพิ่นเฮ็ดปลาร้า นี่ค่ะใส่ลงไป คนคนสำหรับจะ ขี่ดังคางขี่แมลงวันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวหนูเอาขึ้นก่อนค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลานิดหน่อย เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูขอชิมหน่อยหน่อยนึง อืมพี่น้อง สุดยอดอีหลี ความสมอยู่ที่บะเขือเทศค่ะ แล้วก็จะมีความนัวของผงชูรส แล้วความหอมปลาร้าน้ำปลาโอเคค่ะ พี่น้องทาน นี่ค่ะแจ่วบะเขือเทศสไตล์หนูเอาละค่ะปลากระหนึ่งสุกแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งข้าวกินกันเลยจ้า ละจ้าพี่น้องหนึ่งปลาตำแจ่วค่ะนี่ค่ะพี่น้องเป็นตะสะออนบ่ค่ะปลานี่หนูล้างทำความสะอาดแล้วอย่างดีอีหลีรอเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะท้องกระสิยัดด้วยตะไคร้ เอ่อกระเทียมพริกไทยค่ะพี่น้องหอมห้วนห้วนก็เริ่มหนึ่งมากหอนๆนี่ค่ะแซ่บแซ่บมักสีเข้มๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ส่วนผักเนาะค่ะนี่ค่ะหนึ่งมาเปื่อยๆก็สิมีกวางตุ้งดอกแคนิดหน่อยเมื่อกี้บ่ได้บอกว่ามีดอกแคเนาะค่ะแล้วก็กะหล่ำปีผักกาดขาวและที่สำคัญที่หนูชอบที่สุดก็คือบักเขือค่ะพี่น้องหนึ่งฮ้อนๆใหม่ๆกินกับแจ่วบักเขือเทศเด้อค่ะนี่ค่ะพี่น้องจะให้เบิ่งแจ่วบักเขือเทศหนู สไตล์หนูแบบหนูเลยค่ะเป็นตาสะออนบ่ค่ะพี่น้อง หยอดน้ำปลาร้าหน่อยนึงน้ำปลาชูรสแค่นี้แซ่บเลยค่ะเพราะว่าบักเขือเทศมันจะมีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะพี่น้องนี่ค่ะอืมคุยกับข้าวเหนียวกับผักที่จริง หนึ่งผักกินกับแจ่วก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้องเพิ่มโปรตีนอีกแน่ก็คือปลาเนาะค่ะแล้วก็มีข้าวเหนียวห่อนๆคือเก่าค่ะพี่น้องนี่ละจ้ะเป็นเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะสไตล์หนูค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้ที่หนูลงคลิปนี่หนูอยู่บ้านเนาะค่ะอยู่บ้านเฮาค่ะพี่น้องมาเบิ่งแม่ค่ะแม่บ่สบายมาเบิ่งมาหยังเดี๋ยว มีเวลาว่างๆหนูสมาถ่ายบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอีหยังให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็จะไปอัปเดตบ้านที่หนูเฮ็ดไว้บางมีนาที่หนูขึ้นไปช่วงนั้นค่ะว่าเป็นจังไดค่ะพี่น้องมันถ้ามีโอกาสได้อค่ะพี่น้องค่ะขอบอกก่อนว่าถ้ามีโอกาสถ้าบ่ยุ่งบ่ยากเนาะค่ะจะไปถ่ายให้เบิ่งว่าเป็นจังไดค่ะบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านซ่องหนูกลางทุ่งเด้อค่ะพี่น้องโตดโป๊ดกลางทุ่งอยู่พุ่นล่ะค่ะนี่ล่ะค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องที่นี่บอกหลายพี่น้องสิรำคาญมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะหนึ่งปลากับหนึ่งผักกับแจ่วบักเขือเทศค่ะพี่น้องแซ่บๆด้วยกันค่ะ